ที่นี่คือโลกอนาคตที่ห่างไกลจากยุคสมัยของพวกเรา
โลกอนาคตเหรอ งั้นเครื่องกลของเอ็กแมนก็สามารถควบคุมกาลเวลาได้นะสิ
ทำกันจนได้นะ เจ้าเอ็กแมนเนี่ย
แล้วเราจะกลับไปช่วงเวลาของเรายังไงล่ะเนี่ย
เราจะต้องเปิดประตูเวลาด้วยพลังอันมหาศาล
อย่างนี้นี่เอง เราจะใช้ Chaos Control สินะ
แต่ว่าพลังของฉันคนเดียวคงไม่เพียงพอหรอกนะ
ก็ได้ชาโดงั้นเรามาร่วมมือกันสักหน่อยแล้วกันนะ
เรามาช้าไปสินะ เจ้านั่นมันอะไรนะ
นั่นคือคาออสเอเมอรัลด์ อัญมณีที่สามารถเปลี่ยนความปรารถนาให้เป็นพลังได้ หากว่ากันว่ารวบรวมครบ7 เม็ดแล้ว จะก่อเกิดปาฏิหาริย์ เก็บมันไว้เป็นเครื่องรางก็ได้นะ
เปลี่ยนความปรารถนาให้เป็นพลัง งั้นเหรอ
ตามหาโซนิกแท้ๆด้านเข้ามาในที่ที่ฉันไม่ควรเข้ามาซะแล้ว ก่อนจะโดนเจอ รีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า อะ
ตัวประกันจากห้องบล็อก 47 ได้ทำการหลบหนี
เอ๊ะ
ขอให้หน่วยเฝ้ายามที่ลาดตระเวนอยู่เริ่มทำการค้นหาทันที
เกิดอะไรขึ้นนะ
ตัวประกันจากห้องบล็อก
ทางนี้
47 ได้ทำการหลบหนี
ค่ะ
ขอให้หน่วยเฝ้ายามที่ลาดตระเวนอยู่เริ่มทำการค้นหาทันที
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยพาฉันออกจากที่อันตรายแบบนั้น
ฉันเอมี่นะ เอมี่โรส
ฉันชื่อ เอริสค่ะ
เอลิสเหรอ หรือว่าคุณจะเป็นองค์หญิงแห่งโซเรียนา รอให้ใครสักคนมาช่วยเองก็ได้แท้ๆ
ค่ะ แต่คงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนหากมัวแต่รอเฉยๆ มีคนเคยบอกกับฉันแบบนั้นค่ะ
ฮ่าฮ่า คุณน่ะ ชอบคนคนนั้นใช่ไหมล่ะคะ
เอ๊ะ
ไม่ต้องกังวลดอกผู้หญิงน่ะ
ฉันไม่ได้ชอบ
เปลี่ยนไปเพราะความรักทุกคนนั่นแหละ โลกใบนี้น่ะ กว้างใหญ่จะตายไป ใช่ไหมล่ะคะ นี่เขาเป็นคนยังไงหรอ กำลังคบกับเขาอยู่หรือเปล่า
ไม่หรอกค่ะ คือว่าไม่ถึงขนาดนั้น
แอบชอบงั้นเหรอ ถ้าแบบนั้นฉันจะช่วยเต็มที่เลย คุณเป็นทั้งเจ้าหญิงแล้วก็น่ารักแบบนี้ ยังไงก็ต้องทำสำเร็จแน่ๆ หนูเองก็มีคนที่ตกหลุมรักเช่นกัน มาพยายามด้วยกันนะคะ
อืม <laughs> ฮะ เอ๊ะ นี่มัน ฮะ
<laughs> กระผมกำลังรอให้คุณกลับมาอยู่เลยท่านเอริส
ชาโดนายอย่าช้าเชียวละ
บอกกับฉันคนนี้ว่าอย่าช้างั้นเหรอ
เฮ้ ระวังด้วยพื้นมันจะระเบิดแล้ว ฮึด ฮึด เฮีย กระโดดเลย ถ้าจะสลับรางไปทางซ้ายแล้วก็ให้หมุนอนาล็อกไปทางซ้ายนะเข้าใจหรือเปล่า เมืองทั้งเมืองกำลังจะลุกเป็นไฟหรือไงกันเนี่ย ต้องคอยระวังไว้ถ้าเกิดเจ้าพวกนั้นมุดออกมาจากดินแล้วก็มันได้จะเอกกับฉันแน่ๆ โอเคบุกทะลวงมาเข้าไปเลยเย้ มันจะระเบิดแล้ว เสาไฟนั่นบางทีเราอาจจะใช้มันกระโดดขึ้นไปได้นะ ดูเหมือนฉันจะกระโดดไปตรงนั้นได้นะ ชิดฮึด ฮึด ชิด ยูฮู พายุนั่นหอบรถมาได้ด้วยเหรอเนี่ย Yeah! That was right!